อะไรผมก็ด่าคุณกลับบ้างจ้าบคนเราในชีวิตจริงนะไม่รู้จะอดทนมันทำไมเก็บไว้มันก็บางเรื่องมันเกินไปนั่นแหละผมรู้สึกว่าแบบผมเหนื่อยเพื่อพวกคุณอ่ะไอ้พวกคุณที่ด่าผมอยู่ คุณดูคนอื่นดูคนนี้ดูคนนั้นมีความสุขอยู่ แต่คุณลืมนึกไปว่าผมเนี่ยแหละเป็นคนที่พาพวกคุณได้เห็น ถึงพวกคุณจะเข้ามาทีหลังเลยคิดว่าอ๋อมันไม่ใช่ผมเลยแต่นั่นนะผมบอกว่าไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็คือไอ้ไอ้ตัวนี้แหละที่พาทุกคนมาเห็นนั่นนะอืมเออได้ปลดปล่อยสาระ
จุด
อืม
Good.
กูดกูด
สวยมากๆ
อืม
But you okay okay อืมอืม
อ่ะ
okay สวย
เรื่องหนึ่งที่ อืมอืมอืมสวยตรงไหนวะ โอ้สวยตรงไหนวะ
สวย
สวยตรงไหนวะ
สวยตรงไหนวะ
ว้าวเออ ว้าว สวยตรงไหนวะ เออ <laughs> สวยตรงไหนวะเออ
สวยตรงไหนอะ
เออ สวยตรงไหนวะ อืม อืม
สวย
อืม five minutes yeah
Five minutes.
อืม
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่ขอบคุณหรอกครับวันนี้ <laughs> หยอกหยอกขอบคุณครับ อืม
<laughs> Sorry, you สวย Wow, very สวย
ว้าวจริง
Yes, สวย
ว้าว อืม ว้าว ว้าว
สวยสวย
ว้าว สวยตรงไหนวะ
สวยตรงไหนวะ
<laughs>
สวยตรงไหนวะ
อืม
โดโด
มีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดื้อนะครับ แก่กันแล้วนะครับ ว้าว สวยตรงไหนวะ
ว้าวสวยตรงไหนวะ
อืม
อืมสวยตรงไหนวะตรงไหน
อืม นี่ เอฟ ซี ให้มาทางนั้นนะผมจะบอกให้ เอฟ ซี ให้มานะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ล่าสุดก็มีมาชุดหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามี เอฟ ซี ที่น่ารัก เพื่อนๆที่น่ารักเนี่ยแหละเรียกเพื่อนๆนั่นแหละที่น่ารักให้มานะครับ วันที่ไปงานที่พารากอนเนาะให้มาชุดหนึ่งนะครับผม ขอทาชุดเก่าให้หมดก่อน อืม ว้าว สวยตรงไหนวะ
ว้าวสวยตรงไหนวะ
อืม ตกอะไรอ่ะ อืมอ่า you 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 have อันนี้ไหมอ่า I want Garmin
You want Garmin?
yes yes อืม
I I can you.
you have หนังกระติกไหมอ๋อโอ้อย่าเลยเดี๋ยวผมติดสีเหลือง
Okay, I finish.
네.
มา
까미샵 welcome.
อื ม
Hi. Diding. What you want?
กามิน I want have same กามิน TikToker Korea
Oh, okay.
อืม
Wait, แป๊บนึงค่ะ
yeah
I made you กามิน
อืม yeah you you know กามินไอที่ um hair เงี้ย yeah กามิน
<laughs> Oh, oh, that's right.
Yeah
My hair,
yeah yeah อืม
same. อันนี้
Yeah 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 yes sir yes
Do please. Yes. อันนี้ mangosteen.
yeah yeah yeah
Mangosteen same.
yeah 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 yeah
Oh, and same mangosteen.
yeah come in เนี่ย come in เนี่ย yeah
Yes, same.
อืม
Wow. Yes, same.
อืม come in
Good, good. Mangosteen good.
อืม
Yes, I like it. I chop ฉันชอบ
yeah yeah
mangosteen.
อืม
Oh, okay. แป๊บนึงค่ะ
อืม you have หนังกระติก
Yes.
Do you have หนังกระติก
Yes, นังกะติมอริกัน
Yes yeah มอริกันมอริกันแปลว่าหนังกระติกนะครับ
นังกะติ you here?
ไอ้ที่มัดผม yeah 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 yeah
I'm เข้าใจ
อืม
นังกะติ
yeah ว้าว
แป๊บนึงค่ะ
อืม ปิ๊บปิ๊บเหรอ
เปเปโร
แปะแปะเหรอ
ปีปี no ปีปีเปเปโรโพคีโพคีโพคี
แปะแปะเหรอ หน้าบานแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะฟิลเตอร์ช่วยคุณได้
You want um
Yeah
yes bang? You want bang?
yes sir yeah
Yes, come in same okay.
อื ม
แป๊บนึงค่ะ
Hi I'm จีกามิน แต่กามินตอนนี้หน้าบวมหน่อยนะครับผม กามินกินเยอะไปหน่อย
Oh,
อืม ไม่คิดนะผมไอ้ไอ้ที่นั่งวันนั้นนะนั่งนั่งตรงนี้แหละ
good good.
แล้วก็ กระโดดไป พาเพื่อนไปดูสาวเกาหลีเนี่ย สามเดือนเนี่ยดูดิ มาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อน ไม่น่าเชื่อป่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แปลกมากหรอก ถ้า ถ้าพอเราคิดถึงในในในโลกความจริงแบบจริง ๆ เลยนะ มันไม่ได้แปลกอะไรเลยนะเพื่อนๆมันก็เหมือนว่าเราเดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะ แล้วมันก็มีมีอินเทอร์เน็ตที่มันสื่อสารกันกันถึง ถ้าเรามองแบบไม่ใช่เรื่องแปลกมาก มันก็คงเหมือนคนที่อะไรนะ เหมือนคนที่ปัดปัดแล้วก็เจอกันต่างชาติสุดท้ายก็มีโอกาสมาเจอกันที่ไทย หรือว่ามีโอกาสไปเจอกันที่นอกเนี่ย แต่มันก็คือเป็นเป็นอะไรที่น่ารักมากกว่า ของผมเนี่ยมันมันมันไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่ามันมีไอ้นี่ครับ มันคือเรียก